สวัสดีครับ ทีมงาน Intrend Design นะครับ เหมือนเดิม คลิปนี้นะครับไลฟ์ครั้งนี้นะครับ เราก็จะมาพูดเรื่องป้ายนีออนเฟกกันนิดนึงนะครับ อ่าก็เข้าใจว่าเพื่อนๆทุกท่านน่าจะเคยทำป้ายแบบนี้กันมาแล้วนะครับ ทีนี้ป้ายแบบนี้นะครับ ป้ายนีออนเฟกนะครับ ก็ พอดีเห็นงานว่ามันสีสันสดใสดีนะครับ ก็เลย เอาปัญหาที่ทำงานป้ายชุดนี้นะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังเผื่อว่าเพื่อนๆกำลังจะ ทำกันนะครับ แล้วก็ลืมปัญหาเก่าๆที่เคยทำกันไว้นะครับ เคยทำไปแล้ว แล้วคราวที่แล้วมันมีปัญหาแบบนี้นะครับ เราไม่ได้จดไว้ข้างฝาผนังนะครับ ก็นะครับ ลองดูคลิปนี้ละกันเผื่อว่า เอ้ย มันจะ ย้อนอดีตไปแล้วก็สามารถ อ่าจำได้ว่ามันเคยเสียแบบนี้เคยพลาดแบบนี้นะครับ อ่า ก็ลองดูนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ตามหัวข้อโพสต์เลยนะครับ เจ็ดปัญหาของงานป้ายนีออนเฟกนะครับ งานป้ายนีออนเฟก แบบเนี้ยนะครับ อ่า ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาอะไรกันบ้างนะครับ อย่างทั่วๆไปนะครับ เรื่องการ ผลิตป้ายพวกนี้ การ สร้างป้ายพวกนี้ น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ใน YouTube ในช่องอะไรพวกนี้ก็มีทำกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้มีการมาบอกว่า ปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยมันคืออะไรบ้าง อาจจะแบบดูแค่วิธีทำเราก็รู้ว่าทำยังไง เรารู้ว่าทำยังไง แต่เราเราต้องรู้เพิ่มเข้าไปอีกว่า มัน จะเสียด้วยวิธีไหน มันจะเจ๊งด้วยวิธียังไงนะครับ อันเนี้ย แนะนำว่าให้ ลองดูคลิปนี้ตามแล้วกันนะครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆ เดี๋ยวเปิดรูปภาพชัดๆนะครับ เพื่อนๆ อ่า โอเค ชัดๆ รูปเดียวนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ คือตัวงานชุดนี้นะครับ ปัญหาอันดับแรกเนี่ย คือก็ต้องบอกก่อนว่าปัญหาเนี่ยมัน คือเขาเรียกว่า งานที่เป็น ติดลงบนอะคริลิกเนี่ย อะคริลิกมันจะเป็นรอยนะครับ อันนี้คือปัญหาแรกเลยที่ แนะนำว่าให้เพื่อนๆร้านป้ายให้ระวังเอาไว้นะครับ อะคริลิกเป็นรอยไม่ว่าจะเป็นรอยด้วย วิธีไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะทำยังไงก็แล้วแต่ แต่ปัญหาอย่างแรกเลยคือ มันจะเป็นรอยนะครับ ทีนี้ไอ้ไอ้มันจะเป็นรอยเนี่ย มันจะแก้ยังไงนะครับ มันจะทำยังไงได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองคิดต่อว่าเฮ้ยเวลาเราทำแบบนี้มันจะเป็นรอยแบบนี้ เวลาเราทำแบบนี้มันจะเป็นรอยอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยคิดว่า ปัญหาแรกคืออะคริลิกเป็นรอยนะครับ อ่าส่วนปัญหาที่สองนะครับอ่าสวัสดีครับหนึ่งท่าน โอเค อ่ากดถูกใจนะนิดนิดนึงเป็นกำลังใจนิดนึง <laughs> ปัญหาที่สองนะครับสำหรับผมเนี่ยนะครับ คือ กาวร้อนมันจะเลอะแผ่นอะคริลิกนะครับ อันนี้เผื่อว่าเพื่อนๆกำลังจะทำก็หาวิธีทาง ป้องกันเอาไว้ว่ากาวร้อนมันจะเลอะแผ่นอะคริลิก มันจะเลอะด้วยวิธีไหนในการทากาวเราจะระวังยังไง อันนี้เพื่อนๆเก่งๆกันอยู่แล้วทุกคนทำได้อยู่แล้วแต่อันนี้ผมบอกในทางที่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะครับ เดี๋ยวเผื่อมันเลอะขึ้นมาแล้วอะคริลิกมันเสียทั้งแผ่นมันก็ไม่คุ้มนะครับ อันนี้คือปัญหาที่สองนะครับ ปัญหาที่สามก็คืออะไร ปัญหาที่สามก็คือการต่อสายไฟ การบัดกรีสายไฟพวกนี้นะครับ คือ ก็ต้องบอกก่อนว่าการต่อสายไฟพวกนี้อย่างเงี้ย ถ้านับเส้นเนี่ยโอ้โหมันประมาณ สี่สิบห้าสิบ เส้นสามสิบ เส้นอะ มันมีแน่นอนสายไฟเนี่ยงานเนี้ย เนี่ยประมาณสามสิบ สามสิบกว่าเส้นน่ะนะครับ คุณจะต่อยังไงไม่ คุณจะต่อยังไงให้มันเร็ว และคุณจะต่อยังไงไม่ให้มันเขาเรียกว่าไม่ให้มันมีปัญหานะครับอ่าอันเนี้ยคือการปัญหาที่สามผมเนี่ยคือการต่อไฟนะครับ คุณต้องคิดวิธีว่าคุณจะทำยังไงไม่ให้มันต่อให้มัน เรื่องบัตรกีไม่ให้มันมีปัญหาอ่าอันนี้คือเรื่องบัตรกีเรื่องปัญหามันนะแล้วก็คุณจะคิดต่อไปอีกว่าคุณจะทำยังไงให้ต่อให้เร็วที่สุดนะครับ อันนี้คือปัญหาที่คุณจะต้องเจอนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าเพื่อนๆเนี่ยมีวิธีทางแก้อยู่แล้วแต่ว่าก่อนจะทำก็ต้องให้วางแผนไว้ก่อนว่าคุณจะทำยังไงจะวางระบบเมนไฟยังไง คุณจะพ่วงยังไงให้มันเร็วที่สุดให้มันย่นระยะเวลาได้ ใช้น้อยที่สุดงานคุณก็จะออกมาเร็วนะครับ คุณก็ไม่ปวดหัวนะครับ ข้อต่อไปคือข้อสี่ที่ผมเจอนะครับ คือจังหวะของช่องที่จะใส่ตัวร่อง ที่จะใส่ตัว นีออนเฟก เนี่ยร่องของเขาเนี่ย ร่องจะไม่เท่ากันบ้าง จะใหญ่บ้างเล็กบ้าง อันนี้คือปัญหานะครับ อันนี้มันอยู่ที่ที่ตอนคุณทำไฟล์งานตอนแรก ถ้าเกิดคุณทำไฟล์งานเป๊ะ คุณก็จะเป๊ะตามไปเลย แต่ถ้าคุณทำไฟล์งานไม่เป๊ะ เวลาคุณเอาไอตัว นีออนเฟก มาเสียบเข้าไป มันก็จะใส่ไม่ได้ ตามหักตามมุมตามโค้งพวกนี้มันก็จะไม่ได้ อันนี้คือปัญหาข้อที่สี่นะครับ ถ้าเกิดคุณทำคุณต้องเจอแน่ๆนะครับ ส่วนข้อที่ห้า เวลาคุณ คุณติดเสร็จแล้วนะครับ คุณจะพ่วงไฟนะครับ ไฟมันจะช็อตไหมนะครับ แล้วก็ เวลาใช้ไปนานๆแล้วไฟมันจะ เขาเรียกว่าสายมันจะไหม้ไหมเพราะว่าสายมันใช้เยอะมากสามสิบเส้นอย่างเงี้ยคุณจะมีวิธีผ่อนยังไงคุณจะมีวิธีพ่วงเมนยังไงอะไรเงี้ยอันเนี้ยผมเข้าใจว่าคุณจะต้องผ่านตรงนี้มานะครับเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่า คุณไม่มีการผ่อนสายไฟก็คือไม่มีการพ่วงเมนไม่มีการผ่อนไฟแรงไฟอย่างเงี้ย ถ้าเกิดโหลดมากๆอย่างเงี้ยสายมันก็จะไหม้ตรงช่วงที่คุณต่อกันช่วงที่คุณบัดกรีกัน สวัสดีครับสามท่านนะครับพอดีเห็นงานตัวนี้มันสีสันสดใสแสบตาดีก็เลยลองเอามาให้เพื่อนๆดูแล้วก็เอาปัญหาของผมมาตีแผ่ดูนะครับอย่างเงี้ย เข้าไปข้อที่สี่ละข้อที่ห้าละนะครับข้อที่ห้าของผมเนี่ยคือสายไฟช็อตอ่าเนี่ยดูสายไฟดูข้างหลังผม อ่าสายไฟช็อตนะครับดูชัดๆไปเลยกี่เส้นนับเอาเองแล้วกันครับเพื่อนๆคือสายไฟของผมเนี่ยก็ ผม สายที่มาจากตัวเนี่ยผมใช้สาย ศูนย์จุดห้า นะครับสาย ลำโพงใส ส่วนสายที่เป็นสายเมนเนี่ยผมใช้สายเบอร์หนึ่งนะครับ ทุกอย่างใช้สายที่เป็นสายชนิดใสหมดนะครับราคามันก็จะแพงหน่อย แต่มันก็จะทำให้เวลามองมามันก็จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอ่าอย่างเงี้ยด้านหลังนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อที่หกก็คือมันก็เหมือนข้อที่ห้าแล้วเปิดแล้วสายมันจะไหม้สายมันจะช็อตนะครับลักษณะแบบนี้นะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆอยู่ที่ทุกอยู่ที่ร้านป้ายอยู่ที่ คุณอะว่าคุณจะผ่านยังไงเมนคุณจะวางแผน เอ้ยชุดนี้คุณจะเป็นแบบนี้คุณจะพ่วงอย่างนี้ชุดนี้คุณจะผ่อนแรงเท่านี้ชุดนี้คุณจะ มาพ่วงแบบนี้ อยู่ที่คุณวางแผนตอนแรกถ้าคุณวางแผนดีนะครับคุณเวลาคุณติดไปแล้วมันก็เป็นตามแผนแต่ถ้าคุณคำนวณไฟมาแล้วมันโหลด จุดที่คุณจ้ำอ่ะมันก็จะไหม้นะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณทำเสร็จแล้วเนี่ยแนะนำให้คุณเปิดทิ้งเอาไว้เลยหนึ่งวันเต็มๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดแล้วเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยมันมันรู้เรื่องเลยแหละเปิดตั้งแต่เช้ายันเย็นไปเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันช็อตมันจะไหม้มันจะเห็นแล้วคุณจะแก้ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณต่อเสร็จแล้วคุณต่อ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 เสร็จแล้วแล้วคุณก็เอาไปส่งเขาเลยหรือไปติดให้เขาเลยโอกาสที่มันจะเจ๊งเนี่ยมันจะมีสูงซึ่งผมอ่ะเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะครับก็เลย บอกได้ก็คือไปติดแล้ว นะครับมัดรวมกันเลย ควันขึ้นเลยครับมันถามว่าไฟไหม้ไหมมันไม่ไหม้หรอกแต่ไอ้ตรงที่คุณเอาห้าสายมารวมกันน่ะอ่าห้าสายรวมกันแล้วคุณผ่านมาเป็นเส้นเดียวอ่ะ เรียบร้อย สามสายรวมกันก็ยังเป็นผมแนะนำว่าเมนมาแล้วก็แล้วก็จ้ำผ่านอย่างนี้เมนมาแล้วจ้ำผ่านอย่างนี้ไม่มีไหม้ไม่มีช็อตนะครับแนะนำเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็เรื่องขนส่งแหละนะครับอย่าง อย่างผมเนี่ยก็คืองานชุดนี้นะครับ ชุดนี้มันเมตรห้าสิบนะครับความกว้างเมตรห้าสิบความสูงเมตรยี่สิบนะครับ คือ เราทำไว้เรียบร้อยแล้วก็จริงนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราอย่าตายตอนจบนะคือต้องบอกไว้ถึงขั้นตอนจบเลยคือตอนตอนจบตอนที่ผม แพ็คเนี่ยนะครับ คือผมเนี่ยจะเอา bubble พันก่อนนะครับพันก่อนพอพันเสร็จปุ๊บผมจะเอาตัว กันกระแทกอ่ะพันสี่มุมนะครับประมาณสักสามสิบเซนพันสี่มุมเอาไว้นะครับแล้วผมก็จะเอาสติกเกอร์หนาๆพันเอาไว้อีกทีหนึ่งที่มุมนะครับพันเอาไว้ที่มุมสักสองสองทบสองทบสองทบนะครับแล้วผมก็จะเอาแผ่นพีบอร์ดมาขวางหน้ามันไว้อีกชั้นหนึ่งขวางด้านหน้ามันไว้นะครับแล้วก็เวลางานซ้อนกันเนี่ยผมจะแผ่นพีบอร์ดทับกันไว้แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำลักษณะแบบนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็คงต้องทำแหละแล้วก็เอาคลิปนี้ไปดูนะครับแล้วก็เปิด replay ย้อนหลังกลับมาดูว่า ปัญหาของตัวเนี้ยทำแล้วไม่ให้มันเจ๊งอ่ะคือทำยังไง ผมบอกได้แค่หัวข้อนะครับถ้าเกิดว่า รายละเอียดปลีกย่อยอันเนี้ยผมว่าถ้าเป็นร้านป้ายทำกันเองได้หมดทำทำรู้อยู่แล้วพอบอกหัวข้อปุ๊บรู้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆหรือเอ่อท่านใดที่ ยังยังยังเหมือนกับจะเริ่มนับหนึ่งอ่ะยังไม่ได้เริ่มทำอ่ะกำลังจะเริ่มทำเนี่ยก็ นะมีคอร์สขายคอร์สนะครับก็ลองติดต่อผมเข้ามาดูเพราะว่าในในบทเรียนผมอ่ะผมจะมี เจาะทำให้แบบละเอียดนะครับก็คือ ป้องกันตัวนี้จะป้องกันยังไงจะทำแบบนี้จะใส่รายละเอียดลึกลงไปแล้วก็จะมีเป็นบทเรียน เรื่องการบัดกรีเมนทุกสิ่งทุกอย่างคือจับมือทำนะครับแต่ถ้าเป็นร้านป้ายผมบอกแค่หัวข้อ ร้านป้ายน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแต่คือง่ายๆอย่างอย่างผมมีคอร์สเนี่ยก็มี ผู้ที่เรียนเนี่ยก็ยังถามว่าบัดกรีเมนไฟทำยังไงซึ่ง เราเรียกว่าคนไม่รู้ไม่ผิดแต่ว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะครับซึ่งพอไม่รู้เนี่ยเราไปลองผิดลองถูกเนี่ยกับงานจริงอ่ะมันลองไม่ได้ซึ่งผมอ่ะไปลองกับงานจริงไงแล้วผมก็เรียบร้อยแล้วผมก็ช็อตมาเรียบร้อย ผมก็เลยคิดว่าไม่ใครจะทำก็ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกกับงานจริงนะครับมันเสียเวลาลำพังวิ่งน้ำมันรถวิ่งไปวิ่งมาก็ไม่คุ้มละแถม เราพอเราไม่คุ้มปุ๊บเราไปทำให้ลูกค้าลูกค้าก็ไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับมองเราว่าเราไม่มีความน่าเชื่อถือมันก็เสียหายหมดเลยนะครับโอเค ลองดูนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วก็อย่าง เอ่อ อ่าอันนี้นะครับขายคอร์สนิดนึง ก็ของผมก็มีด้านล่างนะครับที่บอกว่าเปิดไว้นะครับเป็นคอร์สเรียนงานป้ายนะครับ Intrend Classroom นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ลองดู แล้วก็ในบทเรียนนะครับบทเรียนของผมเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ สี่สิบเอ็ด บทละนะครับ คือเป็นบทเรียนที่ผมว่าไม่มีใครมาบอกนะครับ ร้านป้าย ดูแล้วอาจจะคิดว่ามันเป็นเบสิกแต่สำหรับคนที่ไม่ทำไม่เป็นเลยนะครับไม่รู้ไม่รู้เลยขึ้นไม่ถูกนะครับจะนับหนึ่งไม่ได้ผมว่า ผมว่าไม่ใช่เรื่องน่าตลกสำหรับคนที่ฝึกเริ่มฝึกนะ คือ อันเนี้ยเราเข้าใจว่าการที่จะฝึกเนี่ยเริ่มนับหนึ่งเนี่ยคือจะไปถามก็เขาเรียกว่า คนผมผมไม่รู้ผมเคยเป็นคนไม่รู้แล้วผมไปถามคนรู้แล้วคนรู้ไม่บอกผมและคนรู้เขาประมาณว่าคุณก็มาจ้างผมทำสิ เขาจะพูดแบบนี้อ่าคุณก็มาจ้างผมสิ ผมก็จะทำให้อ่าคุณก็จ่ายเงินมาสิผมก็จะทำให้ซึ่งผมก็ตัดขั้นตอนตรงนั้นไปถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำคุณไม่ต้องไปง้อเขาคือผมเคยทดลองใจคนว่า พี่ครับแบบนี้ทำไงครับ ไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกมาครับ แล้วก็มีแค่คำว่าคุณก็จ้างผมมาสิแล้วผมจะทำให้คุณซึ่งผมมองว่ามันก็เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่ามีสอนได้แล้ว คนที่มาเรียนคือเอาง่ายๆคือ เรียนแล้วรู้เลยอ่ะผมว่ามันก็น่าจะได้ประโยชน์อ่ะนะคือรู้เบสิกเลยอ่ะมันน่าจะได้ประโยชน์เพราะว่าลำพังถ้าต่อไปนี้ถ้าผมจะไปถามเขาผมคงไม่ถามแล้วแหละนะครับผมอาศัยว่าผมลองผิดลองถูกมาเยอะจ่ายจ่ายค่าเสียหายไปเยอะผมก็เลยเอาไอ้ความเสียหายของผมเนี่ยมาบอกเป็นบทบทได้นะครับอย่างเงี้ยผมก็อย่างบทที่ ตอนนี้มีอยู่สี่สิบเอ็ดบทละผมจะไลฟ์ผมจะอัดคลิปลงเป็นบทเรียนเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆอย่างอ่า มีมันจะมีบทแบบแปลกๆนะครับเพื่อนๆทุกท่าน อ่าอย่างบทแปลกๆของผมเนี่ย อ่าเขาเรียกว่า ชื่อเรียกงานป้ายแต่ละชนิด ผมจะรวบรวมงานป้ายทุกชนิดอยู่ในนั้นหมดเลย คือ เป็น pattern เลยเวลาลูกค้าถามคุณมาถ้าคุณเรียนอยู่ในบทนี้คุณก็เอา pattern เนี้ย ส่งมาให้ลูกค้าดูหรือคุณก็ตอบลูกค้าได้นะครับรวม สามสิบกว่าแบบนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าชื่อวัสดุอุปกรณ์งานป้ายชื่อเรียกระหว่างการทำงาน ชื่อเรียกระหว่างการสื่อสารกับลูกค้าลูกค้า คือมันจะมีศัพท์ทางเทคนิคเยอะแยะไปหมดเลยนะครับชื่อเรียกแบบไหนชื่อเรียกยังไงอย่างเงี้ย ผมจะลงลึกลงไปเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็การเขียนแบบงานโครงสร้างแบบละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ในบทเรียนนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อว่าสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับไว้เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะได้ประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นนะครับคลิปนี้ก็เน้นๆเรื่องปัญหานะครับ เกี่ยวกับ นีออนเฟล็ก แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ฟังนะครับ โอเค ไปก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว